ดูมีมีจอวินนิ่งเว้ย
เล่นไหมล่ะ
นี่อันนี้ตู้หยอดเหรียญเหรอ
ไอ้มันโกซอมมันไหนเนี่ย
ฮะ
วินนิ่งไม่สาดวินนิ่งไม่สาด
วินนิ่งใจเย็นใจเย็นอันนี้ก็เก่าป้ายเริ่มที่ร้านนี้เลยกันสะกิดติ่งเสื้อบอลนี่เฮ้ยแต่ร้านนี้ดูดูวินเทจมากเลยก่อนดูก่อนดูเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ถ้าขายนี่ตัวเท่าไหร่ครับอ๋อถ้าแต่ถ้าขายนี่ตัวเท่าไหร่หรอบอกนะ
Shake it like you mean it, baby.
อ๋อแล้ว
Come on and dance with me. Come on. Ah, Shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me.
นี่ก็อีกตัวหนึ่งแต่น่าจะสมผมว่าไม่ได้ชอบกันนะคือถ้าเป็นตัวคอนเซชั่นนี้น่าจะน่าจะแพงครับเออเอาเหรอโอเคครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่ฟิล์มนะครับสกิดติ่งฟุตบอล
ครับ ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แค่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ แค่ชื่อร้านก็สะกิดผมแล้วเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
ขอขอทราบเรื่องที่มาของชื่อร้านก่อนเลยแล้วกันสกิดติ่งฟุตบอลมาจากไหน
ก็จริงๆอ่ะผมไม่ได้ใช้ชื่อนี้แต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราจะตั้งชื่อร้านสักชื่อหนึ่งคือ
อ่าอ่า
มันเราไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรคือถ้าแบบ Soccer Jersey มันก็ดูซ้ำกับคนอื่นทีนี้เราก็เลยไปคิดว่าเอ๊ะบางทีเวเวลาเราอยากกินอาหารเนี้ยครับบางทีก็จะมีแบบอย่างโอมากาเสะเงี้ยเขาก็จะมีแบบว่าเออสะกิดต่อมรับรสนู่นนี่นั่นใดๆเราก็เลยแบบเออมันก็ต้องมีแบบเอ้สะกิดติ่งแบบเสื้อบอลแบบความรู้สึกว่าให้คนอยากซื้ออยากจะเข้าถึง
อ๋อ อ่า อ่า อ๋อ นี่คือพี่ฉีกเลยนะ อ่าอ่า อืมอืม
อะไรประมาณนี้ก็เลยคิดมาเป็นชื่อสกิดติ่งเสื้อบอล
คือชื่อนี้ตอนแรกก็คือนอกจากเรื่อง location ร้านพี่เนี่ย ชื่อร้านพี่ก็สะกิดติ่งผมเหมือนกัน
ได้ไหมโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ทำให้ผมเดินเข้ามาร้านนี้เหมือนกันคือ
ครับ
วันนี้ก็เดินดูหลายร้านแล้วก็เนี่ยมาเจอร้านนี้
ครับ
นอกจากสนใจในชื่อร้านแล้วผมก็สนใจในเรื่องของเสื้อบอลในร้านนี้ด้วยเหมือนกันก็คือจะเห็นว่าแบบมีเสื้อตัวเทพๆแรๆอยู่หลายๆ
ครับ ใช่ใช่
ตัวเลยนะครับ อยากให้พี่ฟิล์มเล่าถึงแรงบันดาลใจสักนิดหนึ่งเรื่องของเสื้อบอลพวกนี้ครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเข้ามาในวงการนี้ครับ
คือ อ่าได้ครับคือจุดเริ่มต้นอ่ะคือจริงๆผมเป็นคนชอบดูฟุตบอลอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็แต่ตอนเด็กๆเนี่ยเรายังไม่รู้เรื่องหรอกครับว่าเสื้อบอลมันเป็นยังไงแต่พอวันหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสได้ได้เจอเสื้อบอลของแท้ครับทีเนี้ยเราไปสัมผัสเราไปเห็นความสวยงามเราเริ่มดูมันเรื่อยๆ
อืม อืมครับ
พอดูมันเรื่อยๆปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยเสื้อบอลในยุคที่แบบช่วงที่เราเกิดอ่ะเราตอนนั้นเรายังไม่รู้เรื่องหรอกครับพอเรามาไล่ตามดูเออมัน
ครับ
pattern ต่างๆ detail ต่างๆบนเสื้ออย่างเงี้ยครับมัน
อ่าฮะ
น่าสนใจมาก คือถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ย คือเรื่องเนื้อผ้าต่างๆ detail รายละเอียดต่างๆเนี่ยมันต่างกับปัจจุบันมากๆ
อืม อืม
ผมก็เลยแบบเออเริ่มแบบศึกษาเรื่อยๆ แล้วก็ชอบแบบเออเป็นคนชอบแฟชั่นอยู่แล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็ชอบเสื้อลายแบบแปลกๆ แบบสีสวยๆ มี detail เยอะๆ
อ่า
อะไรแบบเนี้ยครับ แล้วก็ตัวที่แบบผมจะไม่ค่อยชอบเสื้อบอลที่เอ่อทีมทั่วๆไปอาจจะไม่ได้เป็น way นั้นแต่จะเป็นคนชอบแบบ
อ่า
detail ดีรายละเอียดดีสีของเอ่อ
อ่า
layer บนเสื้อสวย
ดูแบบมีเอกลักษณ์ดูแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแปลว่าอย่างเงี้ยถ้าผมมาคุยกับพี่เรื่อง
ใช่ใช่
blokecore นี่ก็น่าจะได้เหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหม
อ่าพอได้ครับ
อ่า
นี่เสื้อตัวนี้เลยเนี่ยโบคอเลย
ใช่ครับ
ตรงนี้แน่นอนเลยตรงนี้
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อคอหนาหน่อยไบเออร์เลเวอร์คูเซนแขนตก
เออ เออพูดถึงเมื่อก่อนเสื้อเสื้อคอหนานี่ก็มีเยอะเหมือนกันใช่ไหม
เยอะครับหลายทีมครับก็ถ้าเป็นยุคช่วง 90 ช่วงต้นๆเนี่ยก็คือเรื่องของคอเสื้อ
อ่าฮะ
กับช่วงแขนเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าแขนมันจะ
ล้นๆหน่อย
ตกๆหน่อยใช่ครับ
แขนตกๆอ่า
แล้วก็คอหนาๆคอฟิตๆหน่อย
อ่าคอหนาๆนี่ผมก็จะนึกถึงตัวนิวคาสเซิลอีกตัวหนึ่งที่แบบเออมีมีเสื้อประมาณนี้เหมือนกัน
ประมาณนั้น อ่าใช่ใช่ครับก็จะมี
แล้วคราวนี้พูดถึงเสื้อบอลยุค 90 แล้วกันเนาะ
ครับ
คือคิดยังไงกับเรื่องเสื้อบอล 90 คือวันเนี้ยผมมาเดินมาผ่านหลายร้านโดยเฉพาะร้านนี้ด้วยร้านอื่นๆด้วยผมเห็นว่า
ครับ
เออเสื้อบอลยุค 90 มันเยอะเนาะทำไมทุกคนถึงหันมาชอบ แล้วก็ราคามันก็ทำไมมันถึงแรงอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็จริงๆเนี่ยมันมาจากเอ่อเซเลบต่างประเทศดาราศิลปินพวกเนี้ยครับเขาเอาไปใส่กัน
อืมอืม
พอใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มเอ่อมีคนเอาไปใส่แบบ match กับเสื้อผ้าพอ match ออกมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแบบเอ่อมีความเป็นแฟชั่นอยู่
ครับ
มันไม่ใช่เสื้อบอลที่มันจะมียุคหนึ่งอะครับช่วงหนึ่งที่แบบเอ้ยทำไมใส่เสื้อบอลออกไปเดินห้างเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อผมเคยโดนว่าเหมือนกันครับเมื่อก่อน
มันมีอ่ามันมีกระแสอยู่ช่วงหนึ่งแต่พอหลังจากที่โอเคเมืองนอกเขาแต่งกันเยอะมากครับพอมัน
อ่า
พอบ้านเราก็รับมาปุ๊บอ่าโอเค มีดารามีศิลปินนักร้องอะไรใส่
อืม
ก็เริ่มแบบมาเรื่อยๆ แบบอย่างบ้านเราเห็นชัดๆก็อาก้าวจิรายุที่ก็ใส่ปาม่า
อืม อ่า ใส่ปาม่าอ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
ตัวแชมเปี้ยนป่ะที่เราใส่อะ
อ่าเป็นจอยประมาณอะไรตัวเนี้ยครับ
อ๋อ
อ่าประมาณนั้น
อืมอามาแลตตัวนี้เออ
พอพอใส่ปุ๊บเป็นไงครับก็กระแสก็ตามขึ้นมา
กระแสมา
ก็มาเรื่อยๆครับ
แล้วมีเสื้อ 90 ในใจไหมครับที่แบบชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
90 ในใจอ่ะจริง ๆ ผมมาชอบอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเอ่อก็จะเป็นผมขออนุญาตนะครับ จะเป็นตัวตัวนี้ครับ
ได้ครับ โอโอ
อ่า
นี่ทีมอะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็น Sporting Lisbon ครับ ตัวเนี้ยจริงๆเอ่อถ้าเห็นนะครับ
อ๋อ
ถ้าคนอ่าแฟชั่นจริงๆอ่ะเขาจะรู้ว่า โอเค ขออนุญาตนะครับ ก็อันเนี้ยครับก็จะเป็นเสื้อที่เอ่อเฮกเตอร์เบเยรินใส่
อ่าอ่าอ่า
ใช่ ซึ่งเขา
นี่นี่ก็เจ้าพ่อแฟชั่นเหมือนกันนะเบเยรินเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็คือตัวเนี้ยคือเป็นเอ่อชุดแข่งชุดที่ 4 ของ Sporting Lisbon ซึ่งหายากมากๆหายากมากครับซึ่งคนที่ติดตามแบบกระแสแฟชั่น blokecore ครับ
อ๋อ ถึงว่าทำไมไม่เคยเห็นเลยเนี่ย ครับ ครับ
ถ้าเห็นเบเยรินเคยใส่ตัวเนี้ยถ่ายแบบถ่ายแบบเป็น
อืม
Sporting Lisbon อย่างเดียวเลยตัวเนี้ยเลยครับ
นี่ เบเยรินนี้น่าจะเลิกเป็นนักบอลแล้วไปเป็นแบบ
ใช่ครับ มาใช่ครับคือ
fashionista ไปเป็นแบบนายแบบได้เลยเนี่ย
เขาเป็นนายแบบเลยตอนนี้ผมว่าเขาไม่ใช่นักบอลแล้วใช่นายแบบที่เตะบอลได้นิดหน่อย
ไม่ใช่นักบอลแล้ว
ครับผม
โอ้ยอย่างผมว่าเสื้อ Real Betis อะครับที่กลับมาดังส่วนหนึ่งก็เพราะเขาด้วยป่ะ
ครับ ก็เพราะเขาเลยครับ ก็คือกระแสช่วงหนึ่งอะ
ใช่ป่ะ
Real Betis แต่ก็มาเพราะเขาเลย
อ่าอ่า
ใช่ครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งคือผมก็ตามเขาเหมือนกัน
โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่
แล้วก็เลยแบบเออผมเผอิญเจอแล้วตัวเนี้ย หายากมากผมตามมาเป็นปีแล้วกว่าจะได้มา
อืม
ใช่
ราคานะครับเดี๋ยวให้ดูซูมดูใกล้ๆนี่
อ่าครับผม
นี่ใครสนใจนะครับ
ครับ โอเค
ขายกล้าขายจริงเปล่าด้วย <laughs> เผื่ออยากเก็บไว้เอง
โอเคครับ
คือมันมีเสื้อแบบหลายๆตัวที่แบบผมถ้าผมเป็นพ่อค้าผมก็คงแบบเฮ้ยปัจจัยขายจริงเหรอวะอะไรเงี้ยเอาแต่เราถ้าเป็นอาชีพไปอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าใช่ ครับ
อยากให้พูดถึงอีกสักตัวหนึ่งเวเนเซียครับผมพอดีร้านนี้ผมไปเห็นเวเนเซียเยอะเหมือนกัน
ได้ครับก็เวเนเซียผมเน้นเป็นตัวนี้แล้วกันครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เห็นค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับตัวปีเดียวกันนะครับ มันจะมีตัวนี้ด้วย
อ่ะผมช่วยถือกัน
นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยถ้าเทียบกันนะความหายากจะเป็นตัวนี้นะครับเป็น
อืม
home เหมือนกันแต่ว่า ตัวเนี้ยจะหายากกว่า
โฟมเหมือนกันแต่เป็นสีส้มอันนี้
ใช่ครับ
อืม
เนี่ยครับ
นี่สวยนะ
ประมาณนั้นใช่ครับ
สวย คือคือถ้าเทียบกันแล้วอ่ะคือผมก็ชอบตัวนี้มากกว่าเนี่ยคือมันดูลงตัว
ใช่ ใช่ครับ
ดูแฟชั่น
อ่า
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ด้านหลังเป็น
โอเคครับ นานามิครับ
นานามิ
ใช่
ฮิโรชินานามิอ่า
ครับผมโอเค
นี่แขนยาวด้วย
ใช่ครับ อันนี้เป็นแขนยาว
คือเวเนเซียเนี่ยทำไมถึงเป็นเสื้อบอลที่ที่ดังนะครับนึกออกผม
ผมว่าจริง ๆ ตอนนี้ครับ ถ้าปีปีล่าสุดปีปัจจุบันเนี่ยคือพอดีตัวเสื้อปี 2022 ผมเพิ่งขายไป
อ๋ออ่ะ
คือมันมาพร้อมกับเอ่อแฟชั่นครับ คือตอนเนี้ยเอ่อ
เสื้อสองพันยี่สิบสองใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมหา
ใช่ครับปี 2022 ได้ครับก็คือปี
insert ให้เดี๋ยวผมหา insert ให้
2022 เนี่ยเขาทำออกมาในรูปแบบของแฟชั่น
อืม
แบบกึ่งกึ่งแฟชั่นแล้ว แล้วเนื้อผ้าจะเป็นเอ่อ combat ซึ่งผ้าจะบาง
อ๋อ
เป็นผ้าแบบบางๆ แบบแบบเสื้อบอลสมัยใหม่
แบบเสื้อบอลสมัยใหม่
ใช่ครับ ก็ตัวนั้นก็เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดอะครับ detail ก็คือคนออกดีไซเนอร์ครับเขาทำให้แบรนด์ใหญ่ ๆ เลย
อ๋อ
ใช่ครับ คนที่ออกแบบตัวนั้น
ก็สมเป็นสมเป็นอิตาลีดีนะเออสมเป็นอิตาลีดี
ใช่ใช่ครับแล้วก็เขาทำ pattern ต่างๆ ลองไปดูได้ครับ คือโลโก้ต่างๆ ก็เป็นสีทองเป็นคือมันเป็นแฟชั่นไปแล้ว
แฟชั่นไปแล้ว
ใช่ครับ
พูดถึงตัวเวเนเซียตอนนี้คือเลื่อนกลับมาซีเรียเอแล้ว
อ่าใช่เขาเพิ่งเลื่อนกลับขึ้นมา
อ่า คือผมนึกว่าทีมนี้จะเลิกเตะบอลแล้วจะขายแต่เสื้อแฟชั่นอย่างเดียว
อ่า ใช่ใช่ครับ แล้วตอนนี้กลับขึ้นมาแล้วก็ยินดีกับเขาด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคครับคราวนี้พูดถึงเรื่องไงดีรูปแบบ character ของร้าน business model ของร้านเรารู้สึกว่าทำเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าร้านจำนวนร้านมันเยอะขึ้นเนาะ
ครับ
คนเดินก็ผมไม่รู้ว่าน่าเยอะขึ้นหรือเปล่าเพราะเพราะถ้าเทียบกันสองงานระหว่างตอนที่เมโทรมอลนั้นที่มันแคบด้วย
ครับ อ่าใช่ครับ
แต่พอมาที่นี่แบบที่มันกว้างผมก็รู้สึกว่าเอ้ยคนมันก็น่าจะเยอะขึ้น
ครับ อืม
รู้สึกว่าเราต้องมีการสร้างความแตกต่างอะไรกับร้านอื่นๆไหมครับในแบบเวทีนี้ครับ
ก็จริงๆของผมเนี่ยไม่ไม่ได้เน้นจำนวนเสื้อ แต่ผมเน้นความที่เอ่อทุกร้านอาจจะมีเอ่อแมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลอะไรเงี้ยแต่ผมจะไม่เน้นตรงนั้น
อืม ครับ
ผมจะเน้นทีมที่เอ่อที่หายากๆหรือว่าลายแบบแปลกๆ
อืม อืม
detail สวยๆหรือเป็นประเภทแบบป้ายห้อยไปเลยเป็นแบบ deadstock อะไรพวกเนี้ยครับ
อ่าก็เรื่องเสื้อทีมเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันมีหลายอย่างที่สะกิดติ่งผมมากไม่ว่าจะเป็นเสื้อเลสซาเบลเกลาซิโอฟิออฟิออตัวนี้ผมก็ก็ชอบนะเนี่ยที่เป็นโลโก้ไอติมเนี่ยรวมถึงปาม่าที่หลายๆคนจาโรบูที่หลายๆคนตามหาอยู่ด้วย
ครับ อ่า ใช่ ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
เนาะผมก็รู้สึกว่าแบบร้านนี้มีแบบมีของมีของ rare เยอะมีของดีเยอะที่แบบเออคือคือแปลว่าเน้นเรื่องของคุณภาพคุณภาพเน้นความ
ใช่ ใช่ครับ คุณภาพ ถูกต้อง
rare ของมัน
ใช่ครับ
ไม่ได้เน้นว่ามีจำนวนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าร้านเราส่วนใหญ่ครับเสื้อที่คัดมาขายเนี่ยคือเราจะเน้นหนึ่งคุณภาพของเสื้อเลยเรื่องตำหนิเรื่องอะไรพวกเนี้ยจะน้อยมากนะครับแล้วก็เลือกเสื้อที่แบบหายากๆหน่อยเป็นประมาณนั้นเพราะว่าเราจะไม่เน้นเน้นแบบเหมือนร้านอื่นๆที่แบบเออเป็นเสื้อทีมดังหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยเราจะไม่ได้เน้นเราต้องต้องการความแตกต่างเรื่องของเนี่ยแหละครับ
ครับ อืม อืม อืม
ตัวเลือกที่มันไม่ได้มีเยอะมาก
ครับ
ประมาณนั้นใช่ครับ
ทิ้งท้ายเป็นคำถามรองสุดท้ายแล้วยูโรครั้งนี้เชียร์ทีมอะไรครับผม
ครับ จริงๆผมเชียร์ผมชอบอิตาลี
อิตาลี
ใช่แฟนผมก็ชอบอิตาลี
อิตาลีก็เยอะอยู่นะ
ใช่ <laughs> ใช่ก็ชอบชอบ
เราชอบสไตล์คาเทนาโช
ใช่ใช่
คาเน ครับแล้วก็สุดท้ายอยากให้ฝากร้านนิดนึงครับ
ครับ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ร้านชื่อร้านว่าสกิดติ่งเสื้อบอลนะครับ search ได้ทั้ง
สกิดติ่งเสื้อบอล
Facebook นะครับ IG TikTok ก็มีครับ
TikTok ก็มี
แต่ใช่ครับ ก็มีไว้อัปเดตบ้าง
อ่าครับ
แต่ว่าหลักๆเนี่ยจะเน้นบน IG กับ Facebook เป็นหลัก
ขายออนไลน์ด้วยขายเออขายออนไลน์เป็นหลักด้วยป่ะ
เป็นหลักครับหลัก
หน้าร้านมีไหมครับ
หน้าร้านไม่มีครับจะเน้นออนไลน์เป็นหลักครับ
หน้าร้านไม่มีโอเค โอเคครับผมยังไงวันนี้ขอขอบคุณฟิล์มมากเลยครับผมสำหรับร้านสกิดติ่งเสื้อบอลนะครับผม
ได้ครับ ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ